บรูโน่ แฟร์นันเดส ตัวรุกของทัพปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ได้ออกมาเปิดเผยว่า ตัวเขาตั้งใจที่ใช้ช่วงเวลาท้ายเกมในเกมกับเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดในการปั้นแอสซิสต์ให้กับอีธาน วีทลีย์ กองหน้าดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสลงประเดิมสนามเป็นเกมแรก โดยทางวีทลีย์โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจกับทีมชุด ยู สิบแปด ของทัพปีศาจแดง จนถูกเรียกตัวติดทีมชุดใหญ่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนั้น ซึ่งหัวหอกดาวรุ่งก็ได้รับโอกาสลงสนามเกมแรกของเขาทันที โดยมีโอกาสราวๆ สิบ นาทีในช่วงท้ายเกมเพื่อได้สัมผัสประสบการณ์ในทีมชุดใหญ่ และหลังจบเกม วีทลีย์ก็ได้สัมภาษณ์ถึงบรูโน่ แฟร์นันเดส รุ่นพี่ในทีมที่พยายามจะแอสซิสต์ให้กับเขายิงประตูในเกมประเดิมสนาม ในขณะที่ทางด้านบรูโน่ก็ได้ออกมายืนยันในเรื่องนี้ผ่านทาง เอ็ม ยู ที วี ว่า ผมคิดว่าตอนจบเกม ผมพลาดไปหน่อยที่จะช่วยให้เด็กคนนี้ทำประตูได้ อย่างที่ผมบอกเขาคือเด็กที่ขึ้นมาจากอะคาเดมี่ ซึ่งผมก็รู้ว่าช่วงนั้นมันยิ่งใหญ่มากๆสำหรับเขา การทำประตูได้ในเกมประเดิมสนาม มันคงเป็นอะไรที่พิเศษมาก แม้ว่าผมจะไม่สามารถแอสซิสต์ให้กับเขาได้สำเร็จ แต่ผมก็คิดว่ามันยังเป็นช่วงเวลาที่น่าทึ่งสำหรับเขา เขาควรภูมิใจกับเรื่องนี้ ผมหวังว่าเขาและครอบครัว รวมถึงเพื่อนที่อยู่ที่นั่น จะได้เห็นช่วงเวลานั้น เพราะมันเป็นช่วงที่คุณจะไม่มีทางลืมได้เลย มันจะเป็นไม่กี่เรื่องที่เขาจะจดจำได้เสมอ มันยังมีเด็กๆอีกหลายคนที่อยู่บนม้านั่งสำรอง และพวกเขาก็ยังไม่ได้รับโอกาส ดังนั้นถ้าเขาได้ลงเล่นในวันนี้ นั่นก็เป็นเพราะว่าผู้จัดการทีมเชื่อมั่นในตัวเขาอย่างแน่นอน คนอื่นๆที่อยู่ในม้านั่งสำรอง เราทุกคนก็เชื่อใจพวกเขา เพราะพวกเขาทำงานหนัก และมีคุณสมบัติที่จะลงสนาม ในช่วงก่อนหน้านี้ ทางเจ้าหนูคอบบี้ไมนู ก็เริ่มได้รับโอกาสลงสนาม จากนั้นก็เริ่มโฉดฉายขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าเจ้าหนูอีธาน วีทลีย์จะสามารถก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่เหมือนอย่างที่คอบบี้ไมนูทำได้หรือไม่นะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ